Honda C Honda เอช อาร์ วี นะครับ ติดชุดลากเรือ ลากเจ็ตสกี ลากบิ๊กไบค์นะครับ ตัวนี้ตรงรุ่นหมดไม่มีการเจาะตัวรถนะครับ หัวบอลนะครับ เป็นหัว ห้าสิบ มิลมาตรฐานลากเรือได้เจ็ตสกีได้บิ๊กไบค์ได้นะครับ ตัวบอลเมาส์ถอดเข้าถอดออกได้เวลาไม่ใช้งานจะไม่ยื่นออกนอกตัวรถนะครับ หรือแค่บริเวณตรงนี้นะครับ ชุดปลั๊กไฟนะครับ เป็นปลั๊กไฟเจ็ด pin ติดตามสัญญาณไฟรถเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไฟเบรกไฟหรี่ไฟพามานะครับไฟชน มีซับเกลียวด้านล่างนะครับกันบอลเมาส์คอมีสปริงกันคายนะครับกันเหนียวครับ โอเคเรียบร้อยนะครับสำหรับ Honda เอช อาร์ วี ติดชุดลากเรือลากเจ็ตสกีลากบิ๊กไบค์ ขอบคุณครับสำหรับการรับชมครับ